ก็ขอเจริญพรทุกท่านนะ ก็ครบรอบ 3 ปีโครงการรักษาวันละบาท ก็ได้ความร่วมมือนะจากโยมพี่ทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกัน เกิดกิจกรรมมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาข้าวพระ รวมถึงบุญต่างๆที่เกิดขึ้นภายใต้ชื่ออาสาสมัครกองรักษาบรรยากาศ ก็ถือได้ว่ากิจกรรมเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2561 นะ จนถึงตอนนี้เองเนี่ย จนจะก้าวเข้าสู่ปี 2565 อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมาจากทุกๆท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญในทุกๆวัน จากจุดเริ่มต้นที่ปรารถนาอยากจะให้เราเนี่ยได้สั่งสมบุญในทุกๆวันแม้ไม่ได้มาวัด จนกระทั่งวันนี้เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาวัดได้ แต่ว่าโครงการก็สามารถที่ยังทำได้ต่อเนื่อง ทุกท่านก็ยังร่วมบุญมาในทุกช่องทางที่สามารถทำได้ จนกระทั่งถือได้ว่าเราไม่ได้ห่างหายจากการสั่งสมบุญ และก็การออมบุญในทุกๆวัน ซึ่งสิ่งนี้เองนี่แหละก็จะเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นบุญกุศลให้กับเราติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ ในวาระครบ 3 ปีของโครงการรักษาวันละบาท ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับคุณโยมทุกๆท่าน และก็ขอให้ทุกท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ
บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ขอเรียนเชิญผู้แทน บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชามหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ด้วยทวารบุญคือไฟส่องสว่างมหาธรรมกายเจดีย์ ไฟส่องสว่างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารคุณยาอาจารย์และประติมากรรม ประจำวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ได้แก่ อาสาสมัครกองรักษาบรรยากาศ ขอเรียนเชิญผู้แทนทุกคนทั้งหมดที่กล่าวเรียนนามไปแล้ว กรุณายืนขึ้นเพื่อทำการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ได้ ณ บัดนี้